ตอนนี้เราสองคนมาอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เรามากินข้าวกันก่อนก่อนที่จะเตรียมตัวขึ้นสี่ดารุณีนะคะ เส้นทางที่เราจะไปก็คือซวงเฉียวโกแต่ว่าด้วยความที่มันต้องขึ้นภูเขา ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเตรียมความพร้อมด้วยการหาข้าวให้ดี แล้วเดี๋ยวเจอกัน กินข้าวเสร็จกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่อุทยานนะคะซวงเฉียวโก เฮ้ ไปกันต่อ
双桥沟到了左边停车场。双桥沟到了左边停车场。
ถึงแล้วนะคะ นี่ซวงเฉียวโกอยู่ข้างหลังตรงนี้ วันนี้ดูคนไม่เยอะเท่าไหร่น่าจะได้อยู่
วันจันทร์นะ
วันจันทร์หรือวันอังคาร
วันนี้วันจันทร์
อ๋อนี่วันจันทร์ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เดินชิวๆเลยนะคะไป ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องไปทำการแลกตั๋วกันก่อน ที่ จุดแลกตั๋วตรงนั้น โอเค แลกตั๋วมาได้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ใช้พาสปอร์ตแลกมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปเข้าข้างในของจริงละ ให้ ให้ให้ให้ ถึงข้างบนแล้ว ยอดบนนี้สามเมื่อกี้เห็นอยู่สามพันแปดร้อยแปดร้อยสี่สิบ
โอ้
อ๋อ ขึ้นถึงจุดสุดยอด <laughs> ถือคนละอย่างเลยคนหนึ่งเติมทองนะคะ อันนี้ไส้กรอกเนื้อจามารี ลองชิมก่อน
น้ำตาไหลเลยแสบตามากเลย
อืม จะคำ <laughs> แล้วก็กินกับชาอุ่นๆ
ชานม
เติมพลังก่อนก่อนที่จะไปจุดต่อไป เข้ามา
ข้างล่างสี่หยวนข้างบนสิบห้าหยวนแต่ต้องจำเป็นค่ะต้องกิน
อืม สิบหยวน
<laughs>
เอาหมดไส้กรอกเลยข้างล่างที่เสียบไม้อ่ะ อร่อยนะ
อร่อยอ่ะ <laughs>
อ่ะเนี่ย
เอาฉันถอยเฮ้ยฉันถอยอยู่เธออยู่นิ่งๆให้ฉันถอยเออ
เออ <laughs> เนี่ยอ่ะเห็นป้ายเห็นป้ายเห็นป้ายยัง
อืม
เออป้ายสูงสุดสามพันแปดร้อยสี่สิบเมตร
สี่สิบ ไม่เป็นอะไรนะคะวันนี้
นี
รอดค่ะ
่ ดูสีหน้ามัน
<laughs>
<laughs> ตาจะเมื่อวานริบลับเลย <laughs> เป็นไงวันนี้
ปกติ
นี่วันนี้ปากดีนะ <laughs> เมื่อวานเกือบตาย
วันนี้ไม่เป็นอะไร
<laughs> สวยเวอร์ค่ะ สวยเวอร์ สวยเวอร์ ไป เดี๋ยวเรานั่งรถ Pick Up Point ไปจุดต่อไปกันดีกว่า ที่นี่แบบลมแรงมากเลยนะคะ ต้องหยิบแว่นมาใส่กันเรียบร้อยละ เดี๋ยวไปจุดต่อไปกันดีกว่า โบกมือลาที่นี่นะ บาย จุดที่สี่แล้วนะคะ จุดที่สี่สูง สามพันหกร้อยหกสิบเมตร ตรงนี้ข้างหลังอะ เป็นน้ำตกด้วย แล้วก็จะมีร้านกาแฟแต่ว่าไม่น่าเข้าเนาะไม่หิวกาแฟกัน โอเคเดี๋ยวถ่ายรูป เดินไปจุดต่อไปกันต่ออ้าว
จุดสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ เหลือจุดสุดท้ายนะคะ จุดสุดท้ายเนี่ยเห็นเมื่อกี้มันมีพวก จามารีอยู่ ไม่รู้ว่าตอนเราไปจามจามารีฝูงนั้นมันจะยังอยู่ไหมนะ เหนื่อย อืม พูดสิ
อ่ะ เรากลับมาแล้วจ้า พอดีว่ามีทั้งหมดกี่จุดไม่รู้นะ กี่จุดนะยี่
มันมีอยู่หกจุดแต่เราไปกันจริงๆสามสามหรือสี่สี่จุด
สี่สี่จุด
จุดสุดสุดท้ายตอนแรกว่าจะไปถ่ายกับวัวสุดท้ายวัวนอนหมดแล้วก็เลยลงมาเลย
ค่ะ
แต่ว่ายังโชคดีนะที่เรามาเร็วอ่ะดูข้างหลังสิคนเริ่มต่อคิวเข้าเข้าแถวซื้อไม่ใช่เข้าแถวขึ้นรถละ
ใช่
อืม เยอะมาก ก็เตรียมตัวกลับกันละเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งที่ชั้นตู้ไป
เฉิงตูอีกสี่ชั่วโมง ไปกันต่อ <laughs>